เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะฮะวันนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะเนื่องจากว่า ทาง Facebook Page MapleStory M เนี่ยเขาปล่อย แพทช์โน้ตประจำวันที่ หก พฤษภาคมเนาะเพิ่งเนี่ย นะฮะคืน เอ้ยไม่ใช่คืนสิ น่าจะเป็นตอนเช้าเหมือนเดิมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ดูเวลาแต่รู้ว่า patch มันจะ patch ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะอัพ วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ หก พฤษภาคมนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุย กันว่าในรายละเอียดเนี่ยเพราะว่าคลิปล่าสุดเนี่ยเราคุยกับ preview patch เนาะก็ทีนี้เนี่ยเราจะได้มาดูกันแล้วว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะประมาณไหนมาแก้บงแก้บั๊กอะไรยังไงเพิ่มเติมมาจากที่รู้นะฮะก็หลักๆเนี่ย patch นี้จะเรียกว่า patch Kaiser ก็ได้เพราะเป็น patch ที่มีอาชีพ Kaiser เข้ามานะฮะ หลักๆเนี่ยคลาสใหม่ Kaiser ระบบ Legion เนาะการปรับ อี เอ็กซ์ พี เอออันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าใน preview ของ Maple ที วี ไม่ได้พูดถึงนะฮะแต่ว่ามันจะมีการปรับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยไม่แน่ใจว่าเลเวลสามสิบหรือหกสิบเนี่ยไปจนถึงเลเวลสองร้อยยี่สิบเนี่ยปริมาณ อี เอ็กซ์ พี ที่ใช้จะลดลงด้วยนะแล้วก็กิจกรรมใหม่นะค่อนข้างคลุมเครือเนาะโอเค Kaiser นะฮะ warrior เผ่ามังกรที่คุ้มครองโนวาได้เวลา Kaiser แสดงฝีมือแล้วนี้รายละเอียดเดี๋ยว ค่อยว่ากันถ้าผมได้ทำคลิปรีวิวตัวละครเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาคุยกันว่า Kaiser เนี่ยมันยังไงซึ่งผมจริงๆเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะในหัวนะเดี๋ยวต้องลองเล่นดูเองเลยว่าว่าตัวละครมันทำอะไรได้บ้างรู้แต่ว่ามันค่อนข้างเท่นะเพราะว่ามันสามารถแกกลายร่างเป็นไอตัวนี้ได้เลยนะใช้ดาบสองมือแปลงร่างเป็นเนี่ยนักรบอัศวินมังกรได้เลยอย่างจ้าบอย่างเท่นะฮะจ้าบ <laughs> นะอาวุธใช้ดาบสองมือแน่นอนนะฮะก็ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับฮีโร่ Dawn Warrior อะไรต่างๆที่ใช้ดาบสองมือเนาะอาวุธรองเป็น Nova Ascent เนาะแล้วก็ถ้าระดับ Legendary กับ Mythic ก็จะเป็น Nova Guardian Ascent skill ต่างๆอะไรไว้ค่อยว่ากันนะฮะไล่ไปไล่ไป skill แผนที่ใหม่เนาะ Grandis ก็คือแผนที่บ้านเกิดของตัว Kaiser เนี่ยแหละนะฮะซึ่งใน World เออมันจะเป็นแบบโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะในในแผนที่นะฮะก็จะมีอีกสอง map ได้แก่ Pantheon แล้วก็ Heliseum แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ Pantheon เนี่ยมันแอบจริงๆมันแอบมีตั้งแต่ patch ก่อนๆหน้าแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เอ่อเหมือนว่า Star Force หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะครับที่มันเป็นมังกรอะเออมันมันอยู่ในเมืองพวกนี้อยู่แล้วนะมันอยู่ในในในเขาเรียกว่าอะไรในโลก Grandis นี้อยู่แล้วด้วย ภารกิจแนะนำใหม่อันนี้คืออะไรวะเริ่มต้นผจญภัยภารกิจ เอาคิดว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ มันจะเป็นภารกิจสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่แต่ว่าก็ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็ลองมาดูๆในนี้ลองทำทำดูๆก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำไม่ยากและมันก็ได้เอ่อได้เงินได้ของมาพอที่จะบิ้วตัวละครในตอนเริ่มต้นได้ไม่มากก็น้อยนะฮะดีกว่าไม่มีเนาะเพราะมันก็ทำไม่ยาก แล้วก็ได้มาง่ายๆนะฮะเนี่ยมีบทที่หนึ่งใช่ไหมเริ่มต้นผจญภัยว่าไปบทที่สองเนาะก็ยังได้จู choice box ได้ระดับ S ด้วยนะฮะถ้าเคลียร์ Daily Dungeon อะไรเงี้ยก็ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ได้ได้ของสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ได้ของไม่น้อยเลยแหละ เนาะเงินเงินเงินเอามาตีบงตีบวกอะไรได้สบายเลยนะฮะ แต่หลักๆก็จะเป็นเงินกับพวกของไว้อัปเกรดอุปกรณ์เนาะ บทที่สามพัฒนาอุปกรณ์พื้นฐานก็แน่ละได้เงินได้ได้เอาเรียกว่าอะไรได้ผงมาอัปเกรดกันไปนะฮะ บทที่สี่พัฒนาอุปกรณ์ระดับเชี่ยวชาญเนาะก็ได้เงินเป็นหลักนะ แล้วก็ผงว่ากันไปนะฮะ ถ้าทำสำเร็จทุกอย่างก็ได้อีกสิบล้านก็รวมๆก็ ไม่ไม่แย่นะ ต่อให้คุณเล่นมานานแล้วผมว่าทำไว้ก็ไม่เสียหายด้วยซ้ำเพราะว่ามัน มันทำได้ไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็อ่ะอันนี้อันอีกอีก main หนึ่งนอกจากตัว Kaiser ที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือระบบ Legion นะฮะ ก็อย่างที่ว่ากันก็คือมาแทน Maple Tree Festival นะฮะ เข้าไปใน Legion มีระดับต่างๆทั้งหมด สี่ ระดับนะฮะ นี่มาดูตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ เลเวลรวม ของตัวละครใน World นะฮะ ถ้าคุณมีตัว ละครอ่ะสมมุติอย่างผมเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ ตีไปว่า ยี่สิบ ตัวนะ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบ ตัวคูณเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามพัน นะฮะ ถ้าผมมีตัวละครเลเวลรวม สามพัน เนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ Heroic Legion สอง นะฮะ ก็จะสามารถจัดวางได้ ยี่สิบสอง ช่อง ไอ้ขอบเขตจัดวางเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดจริงๆทีเดียว แต่ว่าคร่าวๆก็อาศัยเลเวลรวมก็คือเป็นอ่าเป็นอะไรนะ เป็น ระบบเดียวกันกับใน Maple พี ซี นั่นแหละนะฮะ นี่ Nameless Legion หนึ่ง ไปจนถึง Legendary Legion หนึ่ง มันต่างกันยังไงวะ ถ้า Nameless Legion หนึ่ง โอเค Nameless เนี่ย นะฮะ Nameless เนี่ยวางได้แค่เท่านี้เนาะ ตามที่เมาส์ผมครอบเนาะ แต่พอ Re Renowned Legion เนาะ Renowned Reno Renowned นะฮะ ก็จะอยู่ได้เท่านี้ละ กว้างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็น Heroic ก็กว้างไปอีก แล้วก็ถ้าเป็น Legendary เนี่ยก็คือวางได้เต็มๆเลยนะ วางตรงไหนก็ได้ในโหมดนะฮะ ล็อกแผนที่ต่อสู้นะฮะ Warrior เป็นคลาส เป็นรูปอย่างนี้ Magician Archer Thief Pirate นะฮะ เอฟเฟกต์ยึดครอง ก็คือไอตัวเนี่ย ประเภท เอฟเฟกต์ยึดครองเนี่ย ไอตัวการที่ไอเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกเนี่ย ถ้าตัวละครในตัวละครนั้นๆของเราสมมติตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ก็จะเป็นระดับ S เนาะ ก็จะมี กินพื้นที่ทั้งหมด สาม ช่อง ถูกไหมสามช่อง สาม ช่อง โดยส่วนใหญ่ แต่ว่า ไอรูป เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปที่มันเรียงอะมันก็จะเป็นแล้วแต่คลาสนะฮะ Pirate กับ Warrior เหมือนกัน Thief กับ Magician เหมือนกัน Archer เอาเฮียเหมือนกัน สาม อันนี่ว่ะอ๋อเราจะไปแตกต่างกันเป็นเตอร์ติสอีกทีหนึ่งในคลาสห้าเนาะระดับ เอส เอส Level สองร้อย เนาะแต่หลักๆก็คือระดับ S แหละเราจะอยู่กันแถวๆนี้แหละซะส่วนใหญ่นะฮะคงไม่มีใคร สองร้อย หลายๆตัวขนาดนั้นอ่ะเต็มที่ก็ตัวหลัก สักตัวอะไรเงี้ยก็ก็ยากหน่อยนะฮะแต่ก็เอาเป็นว่าก็เล่นกันไปยาวๆนะฮะ <laughs> นั่นแหละพอมันมันจะเอาเนี่ยพวกเนี้ยมันจะเอาแต่ตัวละครแต่ตัวก็จะมีไอเนี้ยเราก็จะเอาไปวางตามพวกนี้ได้ไปเรียงไป ซึ่งไอแต่ละช่องอย่างเงี้ยช่องอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น status แต่ละอันไปนะ status เนี่ยก็จะมีพวก knockback resistance speed jump accuracy Boss Defense Physical Defense Magical Defense อัตรา cri หวานเจี๊ยบนะฮะ เดี๋ยวนะพูดถึงอัตรา cri ศูนย์จุดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบห้าคูณ ศูนย์จุดสี่ ก็ได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนี่หว่านะฮะ มันอาจจะได้สัก สามเปอร์เซ็นต์นะ เต็มที่ถ้าวางเต็มนะฮะนะฮะมี Physical Damage Cri Damage Magical Damage Physical Attack เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม Evasive Boss Attack Magical Attack นะฮะ แล้วก็จะมีโหมด raid ด้วย อันนี้คือยังอยู่ใน Legion นะ นะฮะ อ่า เป็นเกี่ยวกับการจัดวางตัวละครในแผนที่ต่อสู้ ตัวละครจัดวางไว้จะไปโจมตีบอสมังกรโดยอัตโนมัติ ก็คือมังกรตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งจำนวนเหรียญ Legion ที่จะได้รับจาก Legion Raid เนี่ย ก็จะพิจารณาจากพลังต่อสู้รวมของตัวละครที่จัดวางไว้เนาะ พลังต่อสู้พิจารณาจากเลเวลและ Star Force ของตัวละครนั้นๆ coin จะไม่อยู่ในกระเป๋าเนาะ แต่จะแชร์กันระหว่างตัวละครทุกตัวใน World นะฮะ ไม่ได้เก็บในกระเป๋าแต่ก็จดไว้ให้นะฮะ ทางในตัวเกมมันก็นับรวมไว้ให้อยู่แล้วเนาะ เราจะไม่สามารถลบตัวละครที่จัดวางในแผนที่ต่อสู้ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าข้อจำกัดมันเป็นยังไง เขาไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนี้ไว้ว่าทั้ง World เนี่ยเราจะเอา ยี่สิบ ตัวละครนั้นลงเลยได้ไหม หรือได้แค่ ห้า ตัว สิบ ตัวอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้นะฮะ เนาะ ถ้าจะลบตัวละครต้องเอาออกจากแผนที่ต่อสู้ก่อน หากลบตัวละครเนี่ยเลเวลรวมลดลงแน่นอนอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่าตัวที่มีเลเวลนั้นๆหายไปอยู่แล้วเนาะ สะสมเหรียญ Legion Coin ได้สูงสุด หนึ่งพัน เหรียญ หากมีถึงพันเหรียญแล้วจะไม่สามารถเพิ่มได้อีกเนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอเหรียญเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรวะ ใช้เหรียญเพื่อเพิ่มระดับ Legion แล้วมันใช้ซื้ออะไรไม่ได้อีกหรอ ไม่มีเหรียญไว้ซื้ออะไรหรอ อ๋อ ใช้เหรียญเพื่อเพิ่ม โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องไปปลดล็อกนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะฮะ โอเค อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มเมนูตกแต่ง Damage Skin เนี่ย เป็นช่องเพิ่มขึ้นมานะฮะ แท็บ Damage Skin ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะฮะ แท็บการแสดงอารมณ์ จัดสรรได้ง่ายขึ้น แท็บยานพาหนะ เลือกใช้สัตว์ขี่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ แท็บเก้าอี้ เลือกใช้เก้าอี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการปรับสมดุลนะ แก้ไขจำนวน อี เอ็กซ์ พี สำหรับช่วงเลเวล สามสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบ หาก อี เอ็กซ์ พี ที่คุณได้รับก่อนหน้านี้เกิน อี เอ็กซ์ พี ของเลเวล หนึ่งหนึ่ง ตัวละครจะได้รับการอัพเลเวล อันนี้มันเป็นบทเรียนจากผมจำได้เลยตอนนั้นเนี่ย ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆ เลเวลมันตัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วผ่านไปสักกี่เดือนผมไม่แน่ใจยังไม่ถึงปีหรอก นะเขาอัพเพิ่มเข้ามาให้เป็นเลเวล สองร้อย เลเวลตันที่ สองร้อย ละ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป สองร้อย ทีนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คิดกันว่า เอ้า ถ้าอย่างนี้ อี เอ็กซ์ พี ที่เก็บมาเนี่ย มันจะไปอัพให้หรือเปล่าเว้ย ปรากฏว่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนน่ะคาดหวังกันเลยว่า ว่าเขาจะอัพให้ แต่ไปไปมาๆเนี่ยสรุปคือมันก็จะแค่ตันที่เลเวลนั้นสมมุติ คุณเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่เนาะ จริงๆตามหลักเนี่ยถ้าคำนวณสัดส่วนจากไปเลเวล สองร้อย เนี่ยเพราะว่า พื้นที่ระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาลด อี เอ็กซ์ พี ลงมาเยอะมากนะฮะ คำนวณไปคำนวณมามันควรจะได้อยู่เลเวลสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่า มันตันอยู่แค่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สมมติคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นแค่ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า กับอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันไม่ได้ up level ไปให้ ซึ่งทำให้มีคนบ่นมากๆนะพอพอมา patch นี้เนี่ยมันต้องเล่นกันเลเวลอีกแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะแคร์คนที่โดยเฉพาะไอคนที่แบบเลเวลร้อย ยังไม่ถึง ร้อยแปดสิบ ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกมันยังเก็บไม่ได้ยากขนาดนั้นถูกไหมลง ร้อยสี่สิบ แป๊บเดียวก็ ร้อยแปดสิบ แล้วแต่ว่า ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย ขึ้นไปเนี่ยพวกแบบ hardcore hardcore ที่มันเก็บที่มันเติมเติม อี เอ็กซ์ พี เติม Auto Battle กันไปเนี่ยใครจะไปยอมถูกไหม นะผมว่าเขาก็แคร์ตรงนั้นนะทำให้อาจจะเห็นเลเวล ขึ้นไปพอสมควรแต่เดี๋ยวต้องดูว่าอย่างอ่ะอย่างเฉดตัวหลักผมเนี่ยมันก็ประมาณ ร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบสอง เนี่ยก็ดูกันว่ามันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะหลังจากที่อัพ patch วันพรุ่งนี้นะครับ เนาะแล้วก็อีกอันนึงปรับสมดุลลดค่าใช้จ่าย meso ในการตีบวก Star Force ของอาวุธและชุดเกราะในระดับแค่ หนึ่งถึงสิบ ดาวเนาะยกเว้น Loot Abyss ราคาเท่าเดิมนะฮะปรับลดอันนี้ไม่ค่อยผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไรมากเนาะแค่นี้เองนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะเพราะว่าไอ้ไอ้บวกดาวเนี่ยเราไม่ได้มานั่งบวกกันบ่อยๆอยู่แล้วถูกไหม หรือบวกกันบ่อยวะผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าไม่น่าบ่อยนะแต่ส่วนไอ้การใช้ผงเนี่ยผง up level อาวุธชุดเกราะเนี่ยผมว่าเออก็น่าจะช่วยได้ประมาณนึงนะลดลงมานิดๆหน่อยๆผมว่ารวมๆกันไปเยอะๆมากๆมันก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันนะฮะ อันนี้อีกอันนึงปรับลดจำนวน monster และ item ที่จำเป็นในการสำเร็จ quest หลักต่างๆเนาะที่มันเรียงตามเลเวลขึ้นไปนะก็ถือว่า โอเคมากเลยนะร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดสิบห้าก็คือลดลงครึ่งต่อครึ่งกันเลยนะฮะในเลเวลหลังๆเนาะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลดไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ ก็โอเคนะก็เคลียร์ quest หลักถ้าใครแบบเป็นพวก perfectionist นะฮะอยากเคลียร์ quest หลักก็น่าจะเร็วขึ้นพอสมควรเลยเนาะ ต่อมามีการปรับจำนวน อี เอ็กซ์ พี ที่จำเป็นของ Elite Dungeon และ Delete Dungeon Sweep Ticket เนาะ อี เอ็กซ์ พี อันนี้ผมว่าไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แล้วมันปรับแบบ นิดๆหน่อยๆนะฮะ ปรับปรุง Link Skill อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Explorer เนี่ย Link Skill มันยังไงวะ ขอดูก่อนนะ Explorer Warrior Explorer Thief Archer Magician Pirate เนี่ย จะถูกรวมเป็น Link Skill เดียวกันเพื่อให้สามารถโอนย้ายซ้อนกันได้ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ว่า เอ่อ ต้องลองดูว่า เพราะว่า status ที่มันบวกมาให้เนี่ย อย่าง เอ่อ Explorer ที่มันเป็น Warrior เนี่ย เนาะ Dark Knight Hero Paladin นะฮะ Link Skill สูงสุด สาม คลาส สามารถใช้โอนย้ายซ้อนกันได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราให้ซ้อนกันเนี่ย เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ย Hero มีสอง skill Paladin สอง skill Dark Knight สอง skill ถูกไหมรวมๆกันเนี่ย มันจะได้บอได้แค่หกเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย ซึ่งแม่งน่าสนใจมาก ซึ่งเพราะว่า Link Skill เนี่ย แค่เลเวลร้อยยี่คุณก็เลเวลสองแล้วนะฮะ มันมันเพิ่ม stat แบบเอ้ย โอเคเลยเนาะ เนี่ย Explorer Thief Night Lord บวกอะไรบวก Physical Attack หกเปอร์เซ็นต์ Evasive อีก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีสองคลาสคือ Night Lord กับ Shadower เนาะ โอเค เนาะส่วน Explorer Archer นะฮะ บวก Crit Damage สี่เปอร์เซ็นต์ Accuracy อีก สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ Beam Master กับ Marksman เนาะ Magician เพิ่ม Magical Attack นะ ก็หูฟินฟินฟินเลยนะสำหรับคนที่ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างคลาสโจรเนี่ยมัน Physical Attack แค่ หกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าด้วยความที่ Mage มันมี สาม คลาสเนาะ Bishop Archmage Lightning กับ Archmage Fire ทำให้ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์เลยไม่น้อยนะฮะ Pirate บวกอะไรบวก Damage Hit สุดท้าย สองเปอร์เซ็นต์เหรอ Damage Hit สุดท้าย สองเปอร์เซ็นต์มี Corsair กับ Buccaneer เนาะ ส่วน Cygnus นะฮะ โอ้โหวันนี้ผมเฝ้ารอเลยเนาะ Dawn Warrior Night Walker Wind Archer Blade Wizard แล้วก็ Thunder Breaker ห้า คลาส ใช้ skill เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบเล่น Cygnus Knight ให้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกตัวแล้วเพราะอะไร เพราะว่าถ้าผม มีทั้ง ห้า ตัวเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ผมบวกได้ crit rate อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะ คุณพระคุณเจ้านะฮะ ได้ Fever Buff อีก ห้า วิ นะฮะ ส่วนของ Resistance นะฮะ ก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ มีตอนนี้มีแค่ สามป่ะ เขาไม่ได้บอกด้วยนะว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่ามันบวก อี เอ็กซ์ พี ก็โอเคนะสำหรับสายเก็บเลเวลนะครับ น่าจะจำเป็นเลยแหละ น่าจะเป็นอะไรที่คนเขาใช้กันเลยแหละ ปรับปรุงอื่นๆนะฮะ หากใช้การกระโดดระหว่างที่ตัวละครตกลงมาข้างล่าง ตัวละครจะตกลงมาอยู่บนแท่น ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก เนาะปรับปรุงกิล ปรับปรุง ยู ไอ สร้างกิล ปรับปรุง Guild Force Battle ตั้งค่าเงาตัวละคร เพราะว่าไอ้ Guild Force เนี่ยมัน เรียกว่าอะไร ตัวละครมันเยอะนะ มันทำให้เครื่องหน่วงเครื่อง lag ได้ก็ ให้ตัวละครอื่นเป็นเงาได้ เนาะเปลี่ยนเงื่อนไขรางวัลต่างๆ เปลี่ยนอุปกรณ์ระหว่างเล่น Guild Force Battle ปรับปรุงหน้าต่างแสดงผลในบอส dungeon นะฮะ เอาเวลาเราได้อยู่บนแท่นอะขึ้นแท่นนะฮะ ก็จะโชว์อย่างนี้แทนละ ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นมาเกะกะตาแบบเต็มจอแล้วนะฮะ แสดงสถานะ mini dungeon เนาะ เราเคลียร์ไหนไปมันก็ขึ้นมาให้แล้ว ปรับปรุง ยู ไอ Monster Carnival เข้าแล้วรอเริ่มเกมได้เลยไม่ต้องกดเริ่มแล้วนะฮะ ปรับปรุงฟังก์ชันแจ้งเตือนอะไรว่าไป กิจกรรมเติบโตเนาะสัตว์ขี่เป็นไรวะอยากรู้ว่ะ Dragonoir Mouse เลเวล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้สัตว์ขี่แล้วเหรอ อืม อยากรู้น่าสนใจนะว่าไอ้ Dragonoir Mouse เนี่ยมันจะเป็นยังไงแน่นอนว่าผมเอามาให้เฉดอยู่แล้วนะฮะ โอเค Mega Burning เนาะตามฟอร์มของการมีคลาสใหม่เข้ามา login พิเศษฉลองอัปเดต Kaiser ออกก็กล่องบวก character slot คูปองอยู่แล้วนะฮะ มีสัตว์เลี้ยงให้ กิจกรรม Haste นะฮะ ใช้ buff ได้เพิ่ม อี พี Party อีก สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อี พี Rune อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดเลยว่าลดเวลาระยะเวลาปรากฏ rune ก็เหลือ rune ปกติเนี่ยมันจะโผล่มาทุก สิบห้านาทีก็จะเหลือ เจ็ด นาทีครึ่ง นะมีภารกิจประจำวัน ต่างๆเพื่ออะไรได้ของ ต่างๆนะฮะ ก็เอาไว้เพื่อให้เราเก็บเลเวลอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะฮะ น่าจะใช้กับ Kaiser ได้ด้วยซ้ำหรือเปล่าวะ Character Burninator หนึ่งชิ้น ก็บวก buff กระจายนะผมว่าเลเวลรัวๆ พวกนี้แน่นอนนะผมไปลงกับอะไรรู้ไหมลงกับ Cygnus Knight ก่อนเลยให้เลเวลร้อยยี่กันทั้งหมดทั้งปวงก่อนเลยแม่ง <laughs> นะฮะ โอเค ภารกิจลับต่างๆ มี ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ ไอ้ตรงเนี้ยเป็น title หรืออะไรสักอย่างนะ stat ก็ดีนะ แต่ว่าจำกัดเวลาผมว่าก็ไม่โอเคนะฮะ มี damage skin มีเก้าอี้นะฮะ ก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น ยกเว้นเราจะเป็นคนที่อยากได้ของพวกนี้มาเก็บไว้สวยๆงามๆนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อการความเก่งของตัวละครเท่าไหร่ในระยะยาวเนาะ เพราะว่านี่ก็จำกัดถึงวันถึงแค่เดือนมิยอเองนะฮะ เนาะมินิเกมต่างๆ พวกนี้มันได้เงินได้ auto battle นะ ถือว่าโอเคเลยเนาะ รายละเอียดมินิเกมว่ากันไป พวกนี้ก็จริงๆก็เหมือนจะ port มาจาก พี ซี เลยนะฮะ แล้วก็ภารกิจประจำวันด้วยนะฮะ ได้ Gold Leaf นะ Crystal Shop มีทรงผมใหม่ มีศัลยกรรมหน้าใหม่ นะ เฮ้ย หน้านี้ผม หน้านี้มันหน้าริชเชอร์ผมนี่หว่า ใช่ไหม ใบหน้าเนี้ยบเนี่ย หน้าริชเชอร์นี่หว่า นะเฮ้ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าทำแล้วมันเข้ากับทรงผมเฉดปัจจุบันเนี่ย น่าสนใจนะ เพราะว่า มันเป็นหน้าเดียวกับริชเชอร์เลยนะฮะ นี่แพ็กเกจ Boss Hunt Transparency Style เนาะ โอ้ย ซื้อ Transparency <laughs> จริงๆ พวกนี้มันหาซื้อจาก ในในร้านขายของได้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้เขาก็มารวมเป็นแพ็กเกจเท่านั้นเอง เนาะ Golden Puzzle อยากได้ Perfect Innocent มากเลยตอนนี้ นะฮะ มี Kaiser Boost Package Excitation Fragment Excitation Fragment อันนี้เอาเป็น Radiant นะ มี Legion Crystal Boost ก็มีนะ Unique Rank Up Stone Legendary Rank Up เนาะมาที่แก้ไขบั๊กเลยนะฮะ แก้ไขปัญหาที่ cooldown skill Liberty Booster ของ Xenon Reset เมื่ออัพ skill แก้ไขปัญหาตัวละครตกลงไปแผ่นกระเบื้องบนอากาศในแผนที่เฮเนซี่ เนาะนำ portal สีแดงที่ใช้ไม่ได้ใน Lord Pirate ออกไป นำ portal ต่างๆออกไป แก้ไข เอ็น พี ซี หายตัวในเอรานนะ แก้ไขบางอุปกรณ์มีขนาดหน้าจอยาวทำให้ฝั่งซ้ายขวาถูกตัด เนาะ pop-up เข้าร่วมคนแทนแล้วเปิดหน้าแชท แก้ไข Dark Omen ไม่สร้าง damage ในบางครั้ง แก้ไข skill ของบูเคเนีย แก้ไขเอฟเฟกของอาชีพดังต่อไปนี้ Blade Wizard Corsair Demon Layer Demon Avenger Luminous แก้ไขปัญหา skill Ascension ของ Thunder Breaker ปรากฏในจุดที่สูงกว่าจุดเดิม แก้ไข Battle Mage เดี๋ยวนะ ประเด็นเนี่ย มันเหมือนจะครบนะ แต่ว่า ส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ย ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเฝ้ารอ patch นี้เนี่ย Lady Blair ผมล่ะ หึ Lady Blair ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มี เฮ้ย แต่ว่าคือมันใส่ไว้ใน ใส่ไว้ในคลิปแล้วมันก็ควรจะมีสิ ถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันนะ ถ้าไม่มีนี่ ผมจะ message ไปด่าเลยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เว้ยมันไม่มีไม่ได้สิทำไมมันไม่มีรายละเอียดวะ หรือว่ามันเป็นกิจกรรมอีกสัปดาห์หนึ่งเงี้ยเหรอ แต่ก็ควรจะบอกปะ มึงเล่นไม่มีเลย ผมอ่านตกตรงไหนไปบ้างเนี่ย ผมว่าผมดูทุกบรรทัดนะ โอ้โห ไม่มีอย่างงี้เศร้าเลยเนี่ย เฮ้ย คืออะไรเปลี่ยนใจไม่ให้แล้วเงี้ยเหรอ ไม่ได้นะ คนเขาเฝ้ารอกันนะเว้ย โหพูดมาซะเหนื่อยไม่มี Lady Blair ไอ้บ้าเอ้ย นะฮะเออก็เดี๋ยวรอดูเนาะถ้าใครสังเกตเห็นก็ยังไงลองลองจี้จี้ตามๆในในเพจมันหน่อยแล้วกันว่า Lady Blair แม่งหายไปไหนวะนี้แม่งแย่เลยวะ นะฮะโอเควันนี้ประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าหินดวนนี้นะกลับมาได้ตลอดนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนเช่นเคยที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะเราพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ก็มา คุยเกี่ยวกับแพทโน้ตประมาณนี้เนาะเศร้าใจตรงที่ Lady Blair ไปไหนวะแต่หวังว่าคงจะไม่ลืมนะคงจะไม่ลืมหรอกถูกไหม นะฮะโอเคนะฮะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเราเจอกัน